สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำพริก ใช้ริบบิ้นเบอร์สองความยาว ยี่สิบ นิ้ว สองเส้นนะคะ แล้วก็มีเลื่อมดอกไม้หกแฉก หนึ่งอัน ทำขั้วพริกนะคะ แล้วก็มีเส้นดิ้นสีเขียว ทำขั้วพริกกันนะคะขมวดปมเสร็จแล้วก็ตัดออก เหลือไว้ประมาณ หนึ่งนิ้วนะคะ ตัดเตรียมไว้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยมายิงปืนกาวค่ะ ริบบิ้นสองเส้นนะคะ พับครึ่ง บิดมาทางขวานะคะ พับลง พับไปด้านหลังพับมาด้านหน้า ด้านล่างพับขึ้นค่ะ พลิกแล้วก็สอดเก็บริบบิ้น อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ บิดไปทางขวาเป็นสามเหลี่ยม พับลง บิดไปด้านหลัง พับมาด้านหน้า เส้นด้านล่างพับขึ้นค่ะ พลิกแล้วก็สอดล็อกริบบิ้นจากนั้นก็เอาสองเส้นมาประกบกันค่ะ แปะสก็อตเทปไว้นิดนึง จะได้สานง่ายๆนะคะ เราจะสานลายขัดสลับกันไป เส้นขวาริมแล้วก็มาซ้ายริมนะคะ เส้นนี้บิดลงไปด้านล่าง ด้านขวานะคะ ด้านซ้ายบิดขึ้นมาด้านบน สองเส้นนี้ก็ขัดกันตรงกลางได้หนึ่งรอบ ทำไปอีก ทำแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะ ขวาลง ซ้ายขึ้น ขัดกันตรงกลาง รอบที่สอง อ่า ทีนี้รอบที่สาม ขวาลง ซ้ายขึ้น ขัดตรงกลาง ได้สามรอบแล้วค่ะ รอบที่สามนี้เราใส่เหรียญเข้าไปก่อนรอบที่สี่ค่ะ ขวาลง ซ้ายขึ้น ขยับเส้นริบบิ้นเข้ามานะคะ ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมละ รอบที่ห้าค่ะ เหมือนเดิม ขวาลง ซ้ายขึ้น ได้ห้ารอบแล้วนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมชัดเจน จากนั้นเราตะแคงนิดนึงค่ะ เราจะทำก้นพริกให้มีความแหลม แล้วก็ใช้เส้นขวาด้านในนะคะ โค้ง โค้ง ทับเส้นแรกนะคะ แล้วก็ ถัดขัดลงไปเส้นที่สอง เป็นลายขัดเหมือนเดิม ดึง ตามด้วยเส้นริมขวานะคะ ริมขวาก็ลงสลับกันนะคะ เส้นนี้ขึ้นละเส้นนี้ลง แล้วก็ขัดขึ้น จากนั้นก็ดึง ดึงพร้อมกัน ด้านล่างก็เป็น เป็นพริกแหลมๆแล้วนะคะ ก็ขยับเส้นริบบิ้นได้เลย จากนั้นเราก็เริ่มเก็บตามแนวค่ะ เก็บสอด ตามปกติเลย พอได้ทรงพริกแล้วนะคะ ก็เอาขั้วมาติด มาติดตรงกลางตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ยิงปืนกาวเข้าไปเลย แล้วก็เอาด้านที่เราขมวดปมไว้นะคะ ติดลงไป พับ ได้แล้วค่ะ พริก